สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY CHANNEL อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำท็อฟฟี่เค้กกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY CHANNEL และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมน้ำร้อน ห้าสิบ กรัม แล้วตามด้วยผงกาแฟ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนคนให้ผงกาแฟละลายดี แล้วพักส่วนผสมนี้ไว้ให้เย็นสนิทครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตีเนื้อเค้กสปันจ์มอคค่ากันครับ เริ่มจากใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วตามด้วยน้ำกาแฟที่เราพักไว้จนเย็นสนิท กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ แป้งเค้ก หนึ่งร้อย กรัม ผงโกโก้ สิบห้า กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา แล้วเราก็ร่อนส่วนผสมทุกอย่างลงในโถผสมครับ และก่อนที่เราจะทำการเปิดเครื่องตี ผมจะใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากัน เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายครับ หลังจากนั้นผมก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลาง ใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีครับ พอตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้ว ปิดเครื่องปาดขอบโถและก้นโถให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปาด เอส พี ไว้ที่ปลายหัวตะกร้อทั้งหมด สิบห้า กรัมครับ จากนั้นผมก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุด ใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ สี่ นาที หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวและมีปริมาณเพิ่มเป็น สอง เท่าครับ พอเราตีจนครบเวลาแล้วให้เพื่อนๆปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดกลางครับ ในระหว่างนี้เราก็จะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า กรัม ค่อยๆใส่ลงไปเป็นสายครับ พอเราเทน้ำมันลงไปจนหมดแล้วเราก็จะตีต่ออีกสักประมาณ หนึ่ง นาทีครับ หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราไม่มีริ้วน้ำมันติดที่ขอบโถครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องเช็คให้แน่ใจว่าไม่มีเศษน้ำมันตกอยู่ที่ก้นโถครับจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สอง นาทีครับ พอตีจนครบเวลาแล้วปิดเครื่องปาดขอบโถและก้นโถให้เรียบร้อยอีกรอบครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเป็นการตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีครับ พอตีจนครบเวลาปิดเครื่องปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วอีกรอบก่อนที่เราจะนำไปเทใส่พิมพ์กันครับ สำหรับพิมพ์ที่ผมเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่สี่สามสอง ครับ โดยผมจะนำเนื้อเค้กใส่ถุงบีบแล้วนำมาบีบลงในถ้วยฟอยล์ที่เราเตรียมเอาไว้ วันนี้ผมจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า กรัมครับ หรืออยู่ที่ประมาณครึ่งถ้วย จากนั้นเราก็จะกระแทกพิมพ์เพื่อตัดฟองอากาศเบาๆสัก สองสาม ครั้งครับ แล้วผมก็จะนำถ้วยฟอยล์มาเรียงลงบนถาดที่เราเตรียมเอาไว้ครับ สำหรับสูตรนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ แปด ถ้วยครับ แล้วเราก็จะนำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ และตอนนี้เค้กของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กครับ จากนั้นเราก็จะนำถ้วยเค้กออกจากถาดทันทีแล้วนำมาพักไว้บนตะแกรงจนกว่าเค้กของเราจะเย็นสนิทครับ ในระหว่างที่เรารอให้เนื้อเค้กของเราเย็นสนิทเดี๋ยวเราไปทำหน้าท็อฟฟี่เค้กกันครับ โดยจะเริ่มจากใช้น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามสิบ กรัม ผงกาแฟ หนึ่ง ช้อนชา แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ จากนั้นเราก็จะเติมนมข้นจืดลงไป หนึ่งร้อย กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ต่อไปเราจะใส่เนยเค็มลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นเนยจืดเติมเกลือลงไปสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็จะนำหม้อส่วนผสมไปตั้งเตาครับ โดยเราจะเปิดไฟใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราเดือดและข้นขึ้นครับ พอเราสังเกตว่าส่วนผสมของเราข้นและเดือดได้ประมาณนี้เพื่อนๆสามารถปิดเตาได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป สองร้อย กรัมครับ สำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เราจะนำไปอบแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีครับ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ แล้วเราก็จะนำส่วนผสมนี้ไปราดลงบนหน้าเค้กที่เราพักไว้จนเย็นสนิทครับ ปริมาณเพื่อนๆสามารถใส่มากน้อยตามชอบได้เลยครับ สำหรับผมก็จะแบ่งให้ได้ แปด ถ้วยพอดีครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ แล้วผมก็จะนำท็อฟฟี่เค้กไปเรียงลงบนถาดเพื่อเตรียมอบรอบสองครับ โดยรอบนี้เราจะอบแบบรองน้ำครับ โดยผมจะเทน้ำร้อนลงไปในถาดสักประมาณครึ่งเซนครับ วิธีนี้จะช่วยให้เนื้อเค้กของเราชุ่มชื่นและไม่แห้งจนเกินไปครับ โดยรอบนี้เราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนอย่างเดียวครับ และอบที่ชั้นกลางใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับ และตอนนี้ท็อฟฟี่เค้กของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมหน้าท็อฟฟี่ของเราก็จะแห้งออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะพักท็อฟฟี่เค้กไว้ให้เย็นสนิทครับ เราก็สามารถนำจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ข้อดีของการใส่ถ้วยฟอยล์ครับ เราไม่ต้องพักท็อฟฟี่เค้กของเราให้เย็นสนิท หรือแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วค่อยนำมาตัดครับ เราสามารถนำจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับท็อฟฟี่เค้กของเราในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำคลิปครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ